ลองหลับตาแล้วจินตนาการว่าในทุกๆเช้าเมื่อตื่นขึ้นมา จะรู้สึกสัมผัสกับลมเย็นๆที่พัดผ่าน มองไกลออกไป เห็นวิวกังหันลมที่เรียงรายตามแนวเขา ต้นไม้เขียวขจี อากาศที่สุดแสนจะบริสุทธิ์ นั่งปลดปล่อยอารมณ์ไปกับธรรมชาติ ให้ทุกวันเป็นวันพักผ่อนของคุณได้ที่นี่ โครงการที่ดินเขาค้อเฟส1โซน A ที่ดินแปลงใหญ่ขนาด 2.5 ไร่ มองเห็นวิวกังหันลมได้อย่างใกล้ชิด ติดถนนสาธารณะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศเพื่ออยู่อาศัย หรือจะทำธุรกิจก็ได้เปรียบในเรื่องของทำเลที่ตั้ง ด้วยรูปทรงแปลกที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จึงสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าทุกตารางเมตร ด้านหลังติดลำน้ำธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ในทำเลที่อยู่สูงกว่าพื้นที่รอบข้าง ทำให้มองเห็นวิวทะเลหมอกในหน้าหนาว และเป็นวิวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วประเทศให้มาเยี่ยมชมทุกปี ทำให้ที่ดินโซนนี้เป็นที่ต้องการของนักลงทุนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรียนเชิญทุกท่านมาสัมผัสเยี่ยมชมด้วยตนเอง โครงการที่ดินเขาค้อเฟส1โซน A